สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามากินหมูกระทะบุฟเฟ่ร้านอาหารไทยในสต็อกโฮล์มนะคะ มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ จะพามาดูพวกของกินเล่นก่อนนะคะ เขาจะมีพวกแกง อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะค่ะ เมื่อกี้เป็นผัดกะเพรา มีพวกแกงตำยำ แล้วก็เป็นพวกของกินเล่นต่างๆอะค่ะ ไก่ทอดก็มี หมูทอด ลูกชิ้นทอดก็มีค่ะ นี่เป็นพวกแกงนะคะ เป็นหม้อๆ ข้าวผัดเขาอร่อยมากเลยค่ะ ก็มีพวกแกงกะทิ ต้มจืดก็มีนะคะ แกงส้มก็มี ไข่ลูกเขย ผัดเผ็ดกับสตอก็มีค่ะ แล้วก็มีพวกเครื่องแกงต่างๆนะคะ นี่ค่ะเป็นพวกหมวดของทอดต่างๆนะคะ กินได้ทั้งคนไทยแล้วก็คนสวีเดนเลยค่ะ ราดหน้าก็มีค่ะ แต่ว่าของที่ชอบที่สุดก็คือนี่ลูกชิ้นน้ำจิ้มค่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มเขาแซ่บดีมากค่ะ หมดจากของทานเล่นก็จะเป็นพวกปิ้งย่างนะคะ เป็นพวกเนื้อสดหมูสดลูกชิ้นต่างๆอะค่ะ พากไม่หมดดูตามรูปได้เลยค่ะ ที่เด็ดสุดก็คงจะเป็นกุ้งย่างค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ ตักเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของพวกผักสดต่างๆค่ะ เอาไว้กินแก้เลี่ยนเวลากินปิ้งย่างเยอะๆอะค่ะ โอเค เวลากินหมูกระทะก็จะเริ่มกินด้วยของกินเล่นก่อนนะคะ คุณดิบหยิบหมึกปิ้งมาประมาณ 5 ไม้ค่ะ ชอบมาก มารอบนี้โชคดีมากเพราะว่าเขามีหมึกปิ้งด้วยค่ะ เขาไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ นานๆจะมีมาสักทีหนึ่ง และในจานที่เห็นนั้นก็คือหมึกยำค่ะ เป็นคนชอบกินหมึกมาก รู้สึกชอบกินแล้วอร่อย นี่ค่ะ เอาจานให้ดูนะคะ คือตักมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องกินให้ครบทุกอย่างหนึ่งของเขามีเยอะ ถ้ากินอย่างใดอย่างหนึ่งมากไป เดี๋ยวจะอิ่มจุกไปค่ะ กินอันนี้เป็นเริ่มเพิ่งมานั่งถึงนะคะ ก็กินจานแรกไปก่อนค่ะ กินข้าวไปแค่2คำค่ะ กลัวตัดกำลัง ก็มีหมึกย่างมีอะไรต่างๆด้วย โอเค ฝรั่งเริ่มปิ้งแล้วค่ะ ไม่รอแล้วค่ะ ปิ้งเขาไม่กินผักค่ะ ก็คือปิ้งแต่เนื้ออย่างเดียวเลย เอาเฉพาะสิ่งที่ชอบมา โอเค ไปหยิบผักมา เติมมาให้นิดหน่อยจะได้ดู หม้อจะได้ดูมีสีสันมากขึ้น โอเค ตอนนี้ก็นั่งรอไป โอเค ปิ้งเสร็จมาค่ะ เริ่มกินกันเลยค่ะ อันนี้เป็นสบายนางนะ ถ้าจำไม่ผิด โต๊ะข้างหลังก็เป็นคนไทยค่ะ เพราะว่าร้านนี้เจ้าของเป็นคนไทย คนที่มากินส่วนมากก็จะเป็นคนไทยค่ะ สั่งอาหารเป็นแบบภาษาไทย บางทีนั่งๆอยู่โต๊ะข้างๆแบบถามเขาได้ว่าเมนูอะไรอะคะที่หยิบมา จะได้ไปลอกตามเขาบ้างค่ะ นั่งกินกันแบบอบอุ่นมากเลยค่ะ กินของคาวเสร็จต่อด้วยกับเคาน์เตอร์ขนมหวานค่ะ ขนมหวานเขามีหลายอย่างมาก ดูตามคลิปได้เลยค่ะ พากตามพูดตามไม่หมดเลยค่ะ รู้สึกว่ากินไปไม่หมดทุกอย่างนะ เพราะว่าอิ่มเกิน อันที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือน้ำแข็งใส เครื่องเคียงน้ำแข็งใสมีเยอะมากหลายอย่างมาก น้ำแข็งเขาก็ใส่เอาไว้ให้แล้วค่ะ อันนี้เป็นวุ้นใส ตักให้ฝรั่งไปลองชิม1ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยคลุกกับมะพร้าว ใช่ใช่ค่ะ ลืมว่ากินอะไรไปบ้าง แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือตักเครื่องปรุงของน้ำแข็งใสชอบมาก อันนี้บัวลอยไม่ใช่เครื่องปรุงน้ำแข็งใส แต่ว่าเราก็ผสมกันได้ค่ะ ตักไปนิดนึง ตักไปชิม แล้วก็ตักเครื่องปรุงของน้ำแข็งใสต่างๆนะคะ เครื่องปรุงเขาก็มีเยอะ เลือกกินไม่หมดเพราะว่าอิ่มเกิน มาทุกครั้งกินไม่เคยครบเลยค่ะ เพราะว่าของเขามีเยอะมาก นี้ตักให้คุณฝรั่งไปชิมก่อนนะคะ ตักไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ หยิบขนมปังไปนิดนึง เพราะว่าปกติก็ จะต้องตบท้ายด้วยน้ำแข็งใสทุกครั้งเลยค่ะ อร่อยชอบ อันนี้เป็นรวมมิตรลอดช่อง ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ พากไปนี่หิวไปอีกแล้วว่า เดี๋ยวต้องรออีกสัก2อาทิตย์เดี๋ยวไปกินใหม่ น้ำแข็งเขา ทำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราแค่ตักนี่ค่ะ เครื่องน้ำแข็งนี้รู้สึกว่าเขาจะหอบหิ้วมาจากไทยเลยนะคะ เคยถามเจ้าของร้านเมื่อนานมาแล้วค่ะ ใส่น้ำแข็งมาเยอะๆเลยค่ะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นน้ำหวาน น้ำหวานก็มีหลายโถมาก หยิบไม่ถูกเลือกมา1อัน อันนี้น่าจะเป็นน้ำหวานที่เขาผสมน้ำกะทิ จริงๆต้องใส่น้ำเฮลูบอยด้วยแต่ลืม มีหลายอย่างเกินลืม ก็เลยใส่แค่นมข้นหวานไป โอเค เสร็จแล้วหยิบช้อน โอเค หยิบช้อนไปให้ฝรั่งเอาไปลองกิน ฝรั่งกินเป็นค่ะ ชอบมาก หน้าตาของขนมหวานนะคะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จริงๆถ่ายเก็บเอาไว้ดูค่ะ เวลาหิว ก็คือจะเอามาดูอีกครั้งหนึ่งว่า รอบหน้าจะกินอะไรดีนะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพบางส่วนค่ะ ที่ถ่ายเก็บเอาไว้ น้ำแข็งใสแก้วที่2 ใส่เฮลูบอยไปด้วย ดูหน้าตาน่ากินมาก สดชื่น ในรูปบางส่วนที่ถ่ายมาตอนปิ้งนะคะ คืออิ่มมาก อิ่มจนกินอะไรต่อไม่ได้ จริงๆเขามีเคาน์เตอร์ของส้มตำให้ตำด้วยนะคะ แต่อิ่มไม่ไหว เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวถ้ามาอีก จะมาถ่ายคลิปตำส้มตำให้ดูอีกนะคะ หมูสะเต๊ะอันนี้ฝรั่งชอบกินมาก ฝรั่งทุกคนชอบกินหมูสะเต๊ะมาก ปูดองอร่อยดีค่ะ แต่หวานไปหน่อย หมึกปิ้ง อันนี้ครั้งที่2เลยค่ะ หยิบมา2ไม้ แล้วก็พวกแกงต่างๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ